กรมการขนส่งทางบกนะคะได้ร่วมมือกับทั้งทหารตำรวจและปปส.ตั้งจุดตรวจ 14 จังหวัดทั่วประเทศเพื่อหาสารเสพติดตรวจวัดระดับแอลกอฮอล์ของพนักงานขับรถโดยสารก่อนเดินทางตามโครงการเดินทางปลอดภัยไร้ยาเสพติดและแอลกอฮอล์ในช่วงเทศกาลปีใหม่ค่ะ นายธีรพงษ์รอดประเสริฐอธิบดีกรมการขนส่งทางบกนายเพิ่มพงษ์ชวลิตเลขาธิการคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดหรือปปส.พร้อมด้วยตัวแทนจากตำรวจนครบาลและเจ้าหน้าที่ทหารจากกองพลทหารม้าที่ 2 รักษาพระองค์เปิดโครงการรณรงค์ป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดในช่วงเทศกาลปีใหม่ 2558 เลขาธิการปปส.บอกว่าจะตั้งจุดตรวจหาสารเสพติดในปัสสาวะและตรวจวัดระดับแอลกอฮอล์ของพนักงานขับรถโดยสารก่อนออกจากต้นทางเพื่อป้องกันและลดการเกิดอุบัติเหตุที่จะเกิดขึ้นหากพบพนักงานขับรถคนไหนมีสารเสพติดจะให้หยุดขับรถทันทีซึ่งนอกจากการตรวจในสถานีขนส่งเขตพื้นที่กรุงเทพมหานครแล้วสำนักงานปปส.ยังได้ตั้งจุดตรวจในสถานีขนส่งทั่วประเทศอีก 19 สถานีในพื้นที่ 14 จังหวัดทั่วประเทศและมีแผนปฏิบัติการร่วมกับทางทหารตำรวจสกัดกั้นยาเสพติดตามแนวชายแดนอย่างเข้มงวดเพื่อป้องกันกลุ่มนักค้ายาเสพติดอาศัยช่วงเทศกาลปีใหม่กระจายยาเสพติดลงพื้นที่ขณะเดียวกันได้รณรงค์ประชาสัมพันธ์ให้กับผู้ที่จะเดินทางกลับภูมิลำเนาหรือไปท่องเที่ยวให้ปฏิเสธการรับฝากสิ่งของและกระเป๋าจากคนแปลกหน้าเพื่อป้องกันการตกเป็นเหยื่อขบวนการลักลอบขนยาเสพติด
คือโครงการครั้งนี้เนี่ยเป็นการจัดร่วมกันนะครับระหว่างกรมขนส่งทางบกปปส.และก็ตำรวจนครบาลนะครับจุดมุ่งหมายคือในเรื่องของสร้างความปลอดภัยให้กับพี่น้องประชาชนในการเดินทางกลับบ้านนะครับในช่วงเทศกาลปีใหม่ โดยจะ ดำเนินการหลายเรื่องนะครับตั้งแต่การตรวจสภาพของยานพาหนะคนขับรถ แล้วก็สภาพแวดล้อมต่างๆให้มีความปลอดภัยในเรื่องยาเสพติดเนี่ยก็จะมีการตรวจสารเสพติดจาก คนขับรถขับกับ แอลกอฮอล์ด้วยนะครับเพื่อให้ประชาชนมีความอุ่นใจว่า ยานพาหนะที่ขับรถไปเนี่ยจะไม่มีการใช้ในเรื่องของยาเสพติดและก็ แอลกอฮอล์เป็นเด็ดขาดนะครับอันนี้คือสร้างความปลอดภัย
หน่วยงานประชาสัมพันธ์ให้ผู้ใช้รถใช้ถนนขับขี่ด้วยความระมัดระวังพักผ่อนให้เต็มที่และงดดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์หากจำเป็นต้องขับรถเพื่อความปลอดภัยในการเดินทางหากพบปัญหาเกี่ยวกับการเดินทางแจ้งได้ที่สายด่วน 1584 สอบถามเส้นทางโทร 1490 และหากพบเห็นเบาะแสยาเสพติดให้แจ้งได้ที่สายด่วน 1386